สวัสดีครับ วันนี้ก็พบเจอกับน้องกาฟิลนะครับเสไทยรถสวยนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถอยู่นะครับ อยากได้รถสวยๆสักคันหนึ่งนะครับ เอาไปใช้งานนะครับ บอกเลยว่ามีรถเข้ามาใหม่นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ติดต่อเลข สิบ หลักน้องฟิลได้เลยนะครับ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่บอกเลยว่านะครับน้องฟิลมีไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับน้องกาฟิลได้นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถค้นหาน้องกาฟิลได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ค้นหาได้เลยน้องกาฟิลเสรีไทยรถสวยนะครับ นี่ บอกเลยว่าจองเริ่มต้นเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นนะครับ รับไปเลยนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีตอนก่อนออกรถ หนึ่ง ครั้งนะครับ ฟรีค่าแรงให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ คันนี้ก็อยู่กับเจ้า โตโยต้า Vios นะครับ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาตัวรถสีดำ หนึ่งจุดห้า Mid ปี สองพันสิบเก้า ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์สภาพรถสวยๆแบบนี้เลย ตัวรถสีดำบอกเลยว่าตอบโจทย์ใครหลายๆคนมากนะครับ ใครสนใจติดต่อน้องฟิลมาได้เลยนะครับ นี่สภาพรถบอกเลยว่าอย่างเนี้ยบอย่างสวยนะครับ ในส่วนของตัวรถ รถสีเดิมโรงงาน รถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ นี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นสีดำนะครับ โลโก้ก็จะเป็นโตโยต้านะครับ เป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่โลโก้โตโยต้าเป็นโครเมียมแบบนี้เลย รถสีเดิมโรงงานนะครับ รถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ นี่ยางแม็กซีดนะครับ เปลี่ยนไม้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ ส่วนล้อแม็กเป็นล้อแม็กเดิมโรงงาน นี่ล้อแม็กล้อแม็กเดิมโรงงานยางใหม่สี่เส้นนะครับ รถสีเดิมโรงงาน รถสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับทุกคน นี่รถสภาพสวยๆแบบนี้เลย ไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime ไฟตัดหมอกมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ สภาพรถบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ นี่รถสีเดิมโรงงานยางเปลี่ยนใหม่สี่เส้นนะครับ สภาพสวยๆสีเดิมโรงงานนะครับ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โตโยต้า Vios สีดำ หนึ่งจุดห้า Mid ตัวรองท็อป ฟังก์ชันล้นเหลือ คุ้มมากนะครับทุกคน บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะครับ นี่โคมไฟด้านข้างสีดำแบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าสภาพสวยสุดๆ ฟิล์มติดไม้ใหม่แล้วทุกบานนะครับ ตัวฟิล์มติดไม้ใหม่แล้วทุกบานนะครับ นี่ บอกเลยว่าสภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวรถนะครับ ตัดด้วยสี pink gold แบบนี้เลยนะครับ ตัวสีดำตัดด้วยสี pink gold ตัวน็อตจุดแต้มสีเจ้างานอยู่ครบทุกจุดนะครับน็อตจุดแต้มสีเจ้างานอยู่ครบทุกจุดนะครับ ด้านข้างสีดำตัดด้วยสี pink gold แบบนี้เลยนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำรอยตะเข็บสีขาว เบาะหนังสีดำรอยตะเข็บสีขาวแบบนี้เลยนะครับ นี่โคอนโซลตัวรถก็จะเป็นสีดำนะครับ คอนโซลตัวรถก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสี pink gold นะครับ นี่แล้วก็สามารถ วางแก้วน้ำได้ด้วยนะครับบอกเลยว่าตอบโจทย์ใครหลายๆคนมากนะครับนี่สะดวกสบายมากตัวรถสวยสุดๆนะครับรถสภาพเดิมโรงงานไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ ปี สองพันสิบเก้า ตัวมิดนะครับตัวรองท็อปแบบนี้เลย นี่ ด้านหลังก็กว้างนะครับทุกคน ด้านหลังกว้างขวางนะครับ ตัวรถสีดำตัดด้วยสี pink gold แบบนี้เลย ตัวรถสีดำตัดด้วยสี pink gold นะครับลำโพงซ้ายขวามีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ลำโพงซ้ายขวามีมาแล้วเรียบร้อย Vios นะครับตัวมิดสีดำผ่อนอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาว นี่ กระเป๋าจิงโจ้นะครับซ้ายขวามีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำรอยตะเข็บไม่มีขาดไม่มียุ่ย รอยตะเข็บไม่มีขาดไม่มียุ่ยสภาพตัวเบาะใหม่มากนะ สภาพเบาะใหม่มากรอยตะเข็บไม่มีฉีกนะครับสภาพบอกเลยว่าสุดๆรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ดูแลหลังการขายนะครับยางเปลี่ยนใหม่นะครับนี่ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า Mid สีดำปีสิบเก้าตัว Mid โคมไฟท้ายไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับพี่ๆทุกคนนี่ โคมไฟท้ายไม่มีคราบเหลืองเลยโคมไฟใสกริ้ง โคมไฟใสกริ้งแบบนี้เลยนะครับ ตัว Vios จะเป็นโครเมียม ตัว Vios จะเป็นโครเมียมนะครับรถสีเดิมโรงงานกล้องมองหลังมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ในส่วนของกล้องมองหลังนะครับ กล้องมองหลังเดิมจากโรงงานนะครับทุกคนกล้องมองหลังเดิมจากโรงงานเดี๋ยวเราขออนุญาตไปเปิดให้ดูในส่วนของด้านท้ายกันนิดหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูในส่วนของด้านท้ายกันนิดหนึ่งนะครับ ช่องเก็บสัมภาระนะครับว่ากว้างขวางขนาดไหน นี่ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูนิดนึงนะครับ ในส่วนของ ช่องเก็บสัมภาระนะครับนี่บอกเลยว่ากว้างมากนะครับทุกคน ช่องเก็บสัมภาระกว้างมากนะครับ สภาพด้านบนฝ้าไม่มีแบบ สภาพแผ่นกันความร้อนนะสภาพคือยังใหม่มากนะครับทุกคนนี่ สภาพยังใหม่นะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานน็อตจุดแต้มสีโรงงานครบทุกจุดนะครับ นี่ สภาพสวยๆนะครับน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะครับ สภาพรถบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับด้านหลังกว้างขวางนะครับนี่ ตัว Vios นะครับนี่เป็นพรมนะครับกันรองรองนะครับบอกเลยว่าตัวนี้เนาะออกป้ายแดงน่าจะต้องจ่ายเพิ่มถ้าจำไม่ผิดนะ และตัวรถสวยสุดๆนะครับยางเปลี่ยนให้ใหม่นะครับถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวขออนุญาตเปิด นะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนิดนึงนะครับ นี่ ภายในกว้างนะครับทุกคนนี่ ภายในกว้างขวางแบบนี้เลย นั่งได้หลายคนนะครับทุกคนนี่เบาะหนังสีดำนะครับรอยตะเข็บไม่มีฉีกขาดนะครับสบายๆเลยนั่งประมาณสามคนนะครับ สามสี่ คนสบายๆนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยทุกคน นี่ ตัวรถบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับเดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูกันนิดนึงนะครับ นี่ก็เป็นระบบ แอร์ นะครับเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับ โอ้โหตัวนี้ ตอบโจทย์มากนะครับทุกคน นี่ ระดับความแรงของ แอร์ ระดับความเย็นของ แอร์ นะครับสามารถปรับได้ตรงนี้เลยนะ สามารถปรับได้ตรงนี้เลยนะครับเป็นระดับอ่าระดับระดับเออระดับความเย็นของแอร์สามารถหมุนได้แล้วก็ความอ่าความเย็นกี่องศานะครับแล้วก็ ระดับความแรงของพัดลมก็สามารถปรับได้นะครับ นี่ Vios ตัวรองท็อปตัวมิด พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ สามก้านหุ้มหนังแบบนี้เลยสภาพบอกเลยว่า สวยสุดๆนะครับเลขไมล์อยู่แสนสามนะครับ เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นนะครับ นี่สภาพสวยๆนะครับที่วางแก้วน้ำซ้ายมือ นะครับนี่ ที่วางแก้วน้ำซ้ายมือก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ วางแก้วน้ำซ้ายมือได้ด้วยนี่จะวางตรงนี้นะครับทุกคน วางแก้วน้ำซ้ายขวาได้ด้วยนะครับช่องแอร์ซ้ายขวามีมาแล้วเรียบร้อยนะครับด้านข้างนะครับเป็นสี pink gold ด้านข้างเป็นสี pink gold นะครับปรับกระจกออโต้ด้านขวา บอกเลยว่าตอบโจทย์ใครหลายๆคนมากนะครับสำหรับใครที่มองหาอยู่นะครับ นี่เบรกมือนะครับ เบรกมือก็จะเป็นเบรกมือแบบดึงนะครับส่วนเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ส่วนเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับ แล้วก็ตั้งอุปกรณ์ของต่างๆได้นะครับส่วนหน้าจอ หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับทุกคน หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีน สภาพสวยๆนะครับด้านบนนะครับก็จะเป็นคอนโซลสีดำนะครับ เป็นคอนโซลสีดำนะครับตรงนี้ด้านบนก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าถุงนะครับถุง ถุงลมอ่าจะเป็นถุงลมนะครับด้านบนเนาะส่วนด้านล่างก็จะเป็นพวกใส่อุปกรณ์สัมภาระต่างๆนะครับ ก็ไว้ใส่ของต่างๆนะครับแล้วก็ส่วนตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับนี่ รอยตะเข็บไม่มีฉีกไม่มีขาดไม่มียุ่ย นะครับเบาะหนังสีดำรอยตะเข็บสีขาวสภาพสวยๆสุดๆในส่วนของตัวรถ ฝ้าไม่มีคราบเหลืองนะครับ นี่ ในส่วนของตัวฝ้าไม่มีคราบเหลืองนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ ไม่ได้มีกระจกนะครับ เปิดไฟซ้ายขวาได้ปกตินะครับ แล้วก็ในส่วนของคนขับมีกระจกให้ด้วยนะครับ ในส่วนของคนขับมีกระจกให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ บอกเลยว่า ตอบโจทย์ ใครหลาย ๆ คนมากนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ Vios สามารถติดต่อหาน้องฟิวได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Mid นะครับ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ